ข้อมูล on-chain ล่าสุดเผยว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุน Bitcoin มีต้นทุนสูงกว่าราคาปัจจุบัน กดดันตลาดอย่างหนัก ราคาถูกกดให้อยู่ในช่วง แปดหมื่น ดอลลาร์ลบเก้าหมื่น ดอลลาร์ตั้งแต่พฤศจิกายน หากร่วงต่ำกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์ อาจเกิดแรงขายมหาศาล นักลงทุนระยะยาวเริ่มขายเร็วที่สุดในรอบ หก เดือนแล้ว บิทคอยน์ร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง เดือน ท่ามกลางแรงกดดันจากการเทขายกองทุน อี ที เอฟ สหรัฐ และราคาทองคำที่ผลิตกลับลงอย่างรวดเร็ว นักลงทุนสูญเสียสถานะบวกกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่สินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ อย่าง Ethereum และ Solana ก็ถูกเทขายตามไปด้วย การเคลื่อนไหวของ Bitcoin ที่ผิดปกติจากกระเป๋ารัฐบาลสหรัฐกำลังถูกสอบสวนในระดับรัฐบาลกลาง หลังพบว่าลูกชายของผู้รับเหมาด้านไอทีอาจเกี่ยวข้องกับการโอนเงินกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังบัญชีส่วนตัว การสืบสวนครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลของรัฐ และความจำเป็นต้องทบทวนมาตรการป้องกันภัยจากบุคคลภายใน Tether ขึ้นแท่นผู้ถือทองรายใหญ่ระดับโลก หลังซื้อทองเพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด ตันในไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางราคาทองพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ขณะที่บิตคอยน์ร่วงแตะจุดต่ำสุดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก การสะสมทองของ Tether ส่งผลให้ทุนสำรอง ยู เอส ดี ที มีทองคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่วนใหญ่ยังคงเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ MicroStrategy เดินหน้าซื้อบิตคอยน์อีก สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญ แม้ราคาตลาดจะผันผวนและลดลงเหลือราว แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญในสัปดาห์นี้ บริษัทระดมทุนด้วยการขายหุ้นสามัญและหุ้น เอส ที อาร์ ซี รวมมูลค่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์ เพื่อขยายการถือครองบิตคอยน์รวมกว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ ซึ่งคิดเป็น สามจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ ของบิตคอยน์ทั้งหมดในโลก กลยุทธ์นี้สะท้อนความเชื่อมั่นระยะยาวต่อสินทรัพย์ดิจิทัล แม้ราคาหุ้นบริษัทจะลดลงกว่า หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา การปิดตัวของ Entropy สะท้อนแรงกดดันในตลาดคริปโตที่กำลังตึงตัวอย่างหนักในปี สองพันยี่สิบห้า Entropy สตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอ สิบหก เซตัดสินใจคืนเงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ให้กับนักลงทุน หลังไม่สามารถสร้างโมเดลธุรกิจที่ขยายได้ การปิดกิจการนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสการปิดตัวของบริษัทคริปโต หลายแห่งที่ประสบปัญหาคล้ายกัน แพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที ชื่อดัง Nifty Gateway ประกาศปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หลังเคยสร้างยอดขายกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ในช่วงบูม เอ็น เอฟ ที ผู้ใช้งานต้องถอนสินทรัพย์ออกจากระบบภายในกำหนด สะท้อนการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวของตลาด เอ็น เอฟ ที ทั่วโลก ยุโรปเปิดฉากสอบสวน X และ เอ ไอ Grok หลังพบปล่อยภาพ Deepfake ละเมิดทางเพศเด็กบนแพลตฟอร์ม แม้จะมีมาตรการใหม่ แต่ยังพบเนื้อหาผิดกฎหมายหลุดรอด สหภาพยุโรปเตรียมลงโทษหาก X ละเมิดกฎ ดี เอส เอ อาจถูกปรับสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั่วโลก หลังจากแตะจุดสูงสุด สามร้อยสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ ตลาด Stablecoin ลดเหลือ สามร้อยเก้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อ Tether เผา สามพัน ล้าน ยู เอส ดี ที นักลงทุนหันไปถือทองคำและสินทรัพย์ปลอดภัยแบบดั้งเดิม สะท้อนความลังเลและการปรับกลยุทธ์ในตลาดคริปโตช่วงนี้ มัลแวร์ที่สร้างด้วย เอ ไอ กำลังเปลี่ยนเกมความปลอดภัยไซเบอร์ เมื่อกลุ่มแฮกเกอร์คอนนี่จากเกาหลีเหนือใช้ PowerShell หลังบ้านโจมตีนักพัฒนาบล็อกเชนในญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และอินเดีย การโจมตีเริ่มจากลิงก์ Discord ที่ซ่อนไฟล์อันตรายไว้ใน Zip และใช้เทคนิคขั้นสูง เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับและเข้าควบคุมระบบพัฒนาโครงการบล็อกเชน การตั้งค่าการอนุมัติถาวรใน SwapNet กลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ที่ทำให้ผู้ใช้ Meta Meta สูญเงินคริปโตถึง สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์ในครั้งเดียว แฮกเกอร์ใช้ช่องโหว่ในสัญญาอัจฉริยะเพื่อโอนเงินออกจากกระเป๋าที่เปิดสิทธิ์ถาวรโดยไม่ต้องขออนุมัติใหม่ Meta Meta และ SwapNet ระงับสัญญาและแนะนำให้ผู้ใช้รีบถอนสิทธิ์การเข้าถึงเพื่อป้องกันความเสี่ยงซ้ำซ้อน ดัชนีความกลัวในตลาดคริปโตโหลดฮวบเหลือ สิบเจ็ด ขณะที่มูลค่าตลาดรวมร่วงต่ำกว่า สาม ล้านล้านดอลลาร์ นักลงทุนส่วนใหญ่ขาดทุน จากการถือเหรียญหลักเช่น Bitcoin และ Ethereum ที่ราคาลดลงต่อเนื่อง Husky Inu เอ ไอ Hinu ปรับราคาขึ้นช่วงก่อนเปิดตัวจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้าเจ็ดสามห้า ดอลลาร์ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้าแปดสามสาม ดอลลาร์ เพื่อระดมทุนและขยายชุมชน